สวัสดีค่ะ หอมแดงกระเทียมยางชุมน้อยมาแล้วนะคะ กระเทียมขาวแกมม่วงตัดรากแล้วนะคะ แบบแก่จัดเก็บไว้ได้นานมากๆเลยค่ะทุกคนสังเกตนะคะ ถ้าตัวไหนที่มันแก่จัดมันจะขึ้นกลีบแบบนี้นะคะ แล้วก็แกะได้ด้วยนะคะทุกคน ใครสนใจเก็บไว้กิน เก็บไว้ปลูกได้เลยนะคะ อันนี้ทดสอบให้ดูเลยนะคะ ตัวไหนที่เป็นแก่จัดเราจะแกะ หรือว่าแห้งจัดนะคะ เราจะแกะได้เลยค่ะทุกคน ใครอยากลองนะคะ ใครอยากซื้อไว้ไปกินนะคะ ทุกคนแบบจิ๋วๆ ไปตำน้ำพริกนะคะ สนใจสั่งได้เลย วันนี้แม่ค้ามีโปรโมชั่นหมดแล้วหมดเลย มีแค่ 14 กิโล พิเศษใครซื้อกับหอมแดงนะคะ หอมแดง 1 กิโลกับกระเทียม 1 กิโล ราคาตะมุตะมิมากเลย พิเศษ 120 บาทเท่านั้น มีปลายทางนะคะ มีค่าส่งด้วยนะคะทุกคน ใครสนใจ ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ หมดแล้วหมดเลย ใครเหมาแม่ค้ามีส่วนลดให้นะคะ ใครซื้อกับหอมแดงพิเศษเอาไปเลยค่ะทุกคน เหมาะกับการทำเครื่องแกงทำน้ำพริกด้วยนะคะ ร้านของเราบริการส่งถึงที่เลยนะคะทุกคน ใครไม่มั่นใจ ใครกลัวโดนโกงนะคะ ทักมาได้เลย ไม่มีหน้าร้านแต่มาบ้านเลยนะคะทุกคน อันนี้นะคะคือกระเทียมที่แก่จัดแล้วเราจะดูออกเลยนะคะ ว่ามันแก่กลีบได้ด้วยนะคะ ถ้าตัวไหนที่ยังไม่แก่นะคะ แกะยังไงมันก็ไม่ออกนะคะ ถ้ามันไม่ใช่กระเทียมที่แบบ อันนี้คือแก่แล้วนะคะทุกคนนะแกะให้ดูเลยนะคะ แต่ว่าซื้อไปแล้วอย่าเพิ่งปลูกนะคะทุกคน ประมาณช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาลงปลูกได้เลยนะคะ แล้วแต่บางพื้นที่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาไปปลูกเลย มันก็จะไม่เป็นหัวนะคะทุกคน ก็จะอาจจะได้กินแต่ใบนะคะ อันนี้คือกระเทียมศรีสะเกษของแท้แน่นอน ใครชอบจิ๋วๆราคาแบบพอเพียงนะคะ สนใจทักได้เลย แต่ว่าหอมแดงของเราเป็นหอมแดงที่จัมโบ้นะคะ ใครอยากรับโปรโมชั่นนี้ พิมพ์สนใจใต้โพสต์นะคะ กระเทียม 1 กิโลกับหอมแดง 1 กิโล 120 บาทเท่านั้น พิเศษวันนี้วันเดียวนะคะ ราคาจิ๋วๆค่ะทุกคน สนใจทักเลย